คนหน้าโง่
ออกอะ
จ้องไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
สวย
ไอ้อ้วนคอดำ
คิวเป็นเหี้ยอี
อีคิวเป็น
โอ้ย innocent คุณยูยืนเต้นอย่างสบายใจคุณยูเป็น
อีคิวเป็นอีคิวเป็นเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยต้นน่าสงสัยไว้เกี้ยวสุดเลย
เออพี่ต้นพี่ต้นพี่ต้น
เออไอ้ตัวแรกน่าสงสัย
เอ อ ดูจากผมก็รู้เลยเฮียเซซัสเซเซ
ไอ้เหี้ย
A few moments later.
ไอ้เหี้ย
ไงเอาใครปิดทางไว้เอาประตู
โอ้
เป็นทางไว้
อีคิวไปไหนเพื่อนอีคิว
ไอ้เหี้ยไม่ได้หีว่ะเลย
อันนี้คือ
เนี่ยเครื่องตรวจอะเครื่องตรวจ
เหี้ยเอ้ย
ใครอะใครก้อนอะ
ริว
เหี้ย
สวย
ตาย
เตะแม่ง
สวย
พี่ก้ามองไม่เห็นกูนะ
ตัวนี้ก็ไม่ได้เท่เท่าไรหรอกไอ้ควาย
เอากูเป็นได้เดียวเหมือนกันไอ้
อยากเป็นบ้างว่ะเหี้ยไม่เคยเป็นเลยไอ้เล่นไม้แต่ murder
เหี้ย
เป็น murder แล้วกูจะไม่มีโอกาสเป็น murder เป็นครั้งที่สองเลย
ไม่เชื่อคนอย่างมึงเลยอ่ะ
เฮ้ยเชื่อดิ
กล้ากูมีที่หลบกล้ากูมีที่หลบ
ไม่น่าเชื่อ
จริงเหรอ
เนี่ยนะ
ไอ้ต้าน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 
เออแบบนี้มัน
ไอ้ต้าน
ไอ้ก้าแบบนี้จำได้ปะมันมีที่หลบจำได้อยู่
อุ้ยเฮียเข้าไม่ได้ต้านมึงออกไปสัตว์เอ้จะมือยืนบังประตูกูไอ้สตีน
ต้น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 
ไอ้ต้นไม่มีรอยตีนไอ้เฮียแฮ่
เฮ้ยรอยตี
ไอ้ต้านมันจะตามกูมาไหมวะ
เข้าไป
เข้าไปไหมวะ
เออ มันเป็นห้องลับไง
อ๋อเฮียไม่ใจตั้นเหรอมึงด้วยต้นไอ้สัตว์
โอ้
บ้านเราไปอยู่กันสองคนด้วย
มึงฆ่ากูเย็ดตูดมึงตายตรงนี้
เฮ้ยโอ้
นั่นไง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเคยดูข้าวไว้สัตว์
กูตาย
เอาไอ้ตั้นเอาไอ้ตั้นตายไอ้เหี้ย
ตายได้ไงวะไอ้เหี้ย
กลัวอะไร
แปลกๆตั้นก็ตายใช่ไหม
รู้ละใคร
เออกูว่ารู้เลยใครไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
กล้าไอ้สัตว์มึงเป็นเหรอมึงเป็นเหรอไอ้เหี้ย
หัวโล้น
ไอ้ควาย
เชื่อใครไม่ได้เลย
ไม่มีอาวุธไอ้กล้าไอ้เหี้ยกล้าไม่มีอาวุธ
ออกมาออกมา
ตายได้ไงวะ
ออกมามึงออกมา
ดูยิงเหี้ยยิงเลือดส้นตีนเลยสัตว์
ออกมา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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกมาดิออกมาดิ
แม่งไม่ปามีที่กูปาไงวะไอ้เหี้ยปาไงวะปา
ดูมันพูดโคตรเนียนไหน
กดที่ค้างกดที่ค้างกดที่ค้าง
ที่ค้างแม่มันจ้วงไอ้สัตว์
Ultimate FC คิว Ultimate FC
แม่งอ๋อคลิกซ้ายนี่หว่า
เอาไอ้เหี้ยมาที่ตัวกูด้วย
ป่าไม่โดนกล้าไว้ใจได้ตายมึง
เฮ้ย
ติดเก้าอี้เหี้ยโคตรตีนเลย
เอาไม่โดนไม่โดน
แล้ว
ไอ้
แม่งเก้าอี้เกะกะ
เต็มโต๊ะแล้วไหน
เก้าอี้เกะกะแล้วสัตว์เลย
ไอ้ก้ามึงยิงให้โดนดิไอ้ก้าเร็วๆดิยิงให้โดนไอ้เหี้ยก็ป่าไม่โดนไอ้
A few moments later.
คนชาร์จแม่งไม่ไหวเลย
โอ้
จำได้สุดท้ายก่อนเสือตากูมีจ้วงเลยกูว่า
มีดไม่คมไหมเนี่ยมีดไม่คม
แม่ฆ่าสองตัวไอ้ฆ่าสองตัวคอมโบมีมึงดาบไอ้สัตว์
ไม่เห็นเก่งเลย
กูขอเป็นบ้างเถอะไอ้เหี้ยไม่ได้เป็นเลย
โอ้ชิ
ไม่นะไอ้เหี้ยตาแม่งดวงไม่เข้ากูกูไม่ใช่ไอ้เหี้ยไปดีกว่า พี่เดินตามแปลกๆไหมพี่
เปิดไงวะเนี่ย
ไอ้ตัน
จำได้
เกลียดใครวะ ไอ้ตันไอ้สัตว์ไอ้ตัน
A few moments later.
จืดเลยเยี่ยมพายนะ
โอ้
ไอ้กาไอ้กูรู้เลย ไอ้กาตายรู้เลยเหี้ย
กูรู้เลยใครเป็นกูเห็นคาตาเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยกูรู้เลยใครเป็น
ไหวเลยเหี้ยไม่อยู่แล้ว แอบท่อระบายน้ำ
กูเห็นไอ้เหี้ยกาเดินอยู่ดีแม่งโดนจ้วงคารถบรรทุกเลยไอ้สัตว์
ไอ้ตั้นทานทำไงวะทานอ่ะ
มีคิวสุด
คิวเหี้ยกูท่อระบายน้ำมากูออกมาเดี๋ยวไอ้สัตว์
เหม็นเหม็น
เหม็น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 ดิกู
พี่ต้นมาตรงนี้พี่ต้นตามผมมา
เดาเดาเดาใครเป็นใครเป็นเดาเดาใครเป็น
เต็มเลย
เฮ้ยคุณดูแปลกๆนะวิ่งจึ๊ก
ไอ้ตั้นมึงรู้แล้วมันจะเหมือนความรู้สึก เมื่อไอ้ ลุคสกายวอล์กเกอร์รู้ว่าดาร์ธเวเดอร์เป็นพ่อเลยเว้ยไอ้เหี้ย
I am your father.
I am your father.
No.
ไอ้หลิวเป็นมั้ยเนี่ย
ไอ้หลิวไอ้หลิว
ไอ้หลิวเหี้ยกูใบ้ขนาดนี้มึงยังไม่รู้อยู่มึงมันโง่ กูเจอมันแล้ว
พี่พีเป็น
มึงเคยดู Star Wars ป่ะไอ้เหี้ยถ้ามึงรู้ความรู้สึกมันจะเหมือนลุคสกายวอล์กเกอร์ไอ้เหี้ย
I
มันตายไปไอ้เหี้ย
your father. สวย พี่
ไอ้ตั้นยินดีด้วยเว้ย ดาร์ธเวเดอร์ตายแล้วเว้ยตั้น
พ่อมึงอะพ่อมึงคือตัน
แต่ดาร์ธเวเดอร์คนนี้มาสายธรรมะนะเหี้ยธรรมะแบบกางเกงในหลุดตูดเลย
สีบูมีจุด
ต้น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  I am your father.
ไม่ใช่จุดมันคือร่องตูดเนี่ยร่องตูด
เอาไหนเอานี้แม่งกลาง
9,000 9,000
สวย
9,990
ถามว่ากี่บาทไอ้เหี้ยซื้อเอา
800ท่านั่ง800ท่านั่ง800ไม่ใช่
เหี้ยด่านนี้กูคุ้นๆเนี่ย
ท่านั่ง800เหี้ยกูดู
เฮ้ยตั้นมึงตามมาแปลกๆไอ้เหี้ยตั้น
กูจะไม่อยู่กับไอ้หมวกขาวอย่างเด็ดขาด
อะไร
เฮ้ยคิวไอ้เหี้ย
เย็ดแม่ไททันไม่เอานะไม่เย็ดตูดพ่อมึงนะไททันไม่เอานะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหแต่หัวไอ้เหี้ย
ปึ้ง
เฮ้ยเฮ้ย โอ้กล้าดี
ต้นกูสงสัย
โอ้ยพี่อยู่ไม่เคยเป็นเลยนะเว้ย
เพราะว่าตายต้องเป็นแหละตาย
เฮ้ยกูสงสัยไอ้เหี้ยนั่นตะกี้กูเห็นมันถืออะไรไม่รู้
ไอ้ก้ามันเป็นปะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ไอ้ก้ามัน
เฮ้ยกล้ามาดูยี่นี่
ไอ้ก้าไม่งรอปืนเลยไอ้ก้าปืนรอเลยเหี้ย กลัวเหี้ย
ไอ้เหี้ยอย่าบังกูอย่าบังกู
ไอ้ตั้นอย่า
อย่ายุ่งกับกูกูเดินทางสายขาวแล้ว กูทำลงธรรมะทำลงธรรมะอย่ายุ่งกับกู
ไม่มีใครเห็นกูนอกจาก
ที่นี่ยิงขู่ไอ้สัส
ไม่มีใครเห็นกูนอกจาก EQ กูบอกเลยใครเป็นเนี่ยต้นเป็นเหรอ
ไม่รู้ไอ้ก้ามันยิงไอ้ก้ามันยิงปืนล่อแล้วแหละ
จัดเลย
เฮ้ยไอ้ก้ามันยิงอะไรเหี้ย
เฮ้ยไอ้ตั้นไอ้ตั้นไอ้ตั้นไอ้เชี่ยน่ะไอ้เชี่ยน่ะไอ้ตั้นไอ้ตั้น
ขวาขวาขวา
เดี๋ยวกูเช็คเดี๋ยวกูเช็คให้กูเช็คให้
ระวังระวังซ้ายซ้าย
เฮ้ยมันถือไอติม ยิงมัน
บอกแล้วพี่
ตาย
ใครเป็นวะใครเป็นวะตานี้แม่ง
เขาว่าหยอกไอ้เหี้ย
สวย สวย
โอ้ไอ้ก้าสวยไอ้เหี้ยว่า
หาที่ซ่อนลูกกูไปเข้าห้องน้ำก่อนดิเหี้ย
ตายแน่
ไอ้ เหี้ยทางแอบตรงนั้นมันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยก้ามันเข้าไปแล้วไอ้เหี้ยไอ้ก้า
ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
เฮ้ยสวยตั้น
อุ้ยถือปืนล่อไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ยยูยูยู
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาตั้นตายต่อหน้าต่อตากูแต่ไม่เห็น
ปืนดักมันเข้ามายิงมันตัวเลย
กูไปเยี่ยวแล้ว
ใครเข้ามายิงอย่างเดียวบอกเลยแหละ
ไม่ใช่กูนะใจเย็นๆอย่ายิงกู
เงี้
เฮ้ยบอยเอ้า
นั่นไงเออ
เหี้ยแม่งรู้ดีกูสาได้เป็น
ดี ทำดีทำดี
เฮ้ยไอ้ต้นไหนไม่ต้องสงสัยเกินไป
กล้าได้เล่น
เข้ามาใครเข้ามายิงให้หมด
อยู่ไม่ใช่ไอ้ต้นอยู่ยิงอ่ะ
ครับ โอเค
กูอีเหี้ยอะไรเนี่ยเจ็บหลังกูวะ
เอ้ามันจบแล้วเหรอใครเป็น
ไอ้ต้น
ไอ้ต้นเป็น
หวยไอ้เหี้ยแม่ง
ยิงหัวแตก
คิวมันปากมากจนคนอื่นรู้
เป็นได้ไม่กี่นาทีแม่งตายแล้วเหรอ
เออ
ตายโคตรเร็ว
ตาหน้ากูจะเอาจริงแป๊บนึงนะเดี๋ยวกูไปโหลดสคริปต์ก่อนเดี๋ยวกูเอาจริงแป๊บ
โอ้
ใครยิงมึงอ่ะใครยิงมึง
ไอ้ก้าไอ้ก้าไอ้ก้า ไอ้ก้าไปสองตาไหน
เดี๋ยวผมไปโหลดสคริปต์เอาจริงแป๊บนึง
ไอ้สัตว์ไม่เอา
ไอ้เหี้ยไหนนั่งอะไรไอ้เหี้ยนั่นเป็น
โอ้
ใส่ร้ายลูกตัวเองอะลูกงอนนะ
สวยสวย
สักพักด้วยมาฆ่าตัวเอง
ทีละ
ไอ้ตั้นเป็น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 ไอ้ตั้น
เป็นแน่เลย
ไอ้ตั้นเป็นไอ้ตั้นเป็น
ต้นเป็น
พี
ไอ้ต้นเป็นไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคิวเป็นมันเรียกชื่อกูไอ้คิวเป็น
โอ้โหเรียกก็ผิดไอ้เหี้ย
ไอ้คิวเกี่ยว
กูไอ้กล้าเป็นไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมผมไม่ได้เป็นไม่ใช่ผม
ไอ้ก้ากูรู้เห็น
ไม่รู้เอ้าใครจะไปเอาไปอะ
หาที่ซ่อน
มันวิ่งมาฆ่ากูแล้วไอ้เหี้ย แม่งวิ่งมาฆ่ากูแล้ว ปิดประตู
เหี้ยตันเป็นแน่
โอ้
ไอพี
เลย
โอ้
ไอพี
ไอ้ตัน
เฮ้ย
ดอกลักซ์พี่อย่ารักน้องอีกนะอย่าเล่น
น้องรัก
โอ้
รักอยู่แล้วไอ้ตั้นเอ้ยไม่ใช่
อะไรนะ
โอ้ยโอ้ย
ไอ้ริว
ตัน
เหี้ย
มึงอย่ายิงเรียกตีนขอร้อง
เป็นเหรอ
เฮ้ยอย่าทุกคนอย่ายิงเกินทุกคนอย่ายิงเกินโอ้
ไอ้ริวอย่ายิงเรียก
A few moments later.
เป็น
เหี้ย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 
อย่าหายิงมั่วเลย
มาแอบมาแอบอยู่มาแอบอยู่แอบอยู่บอกโคตรบอกเลยโคตรเนียน
โคตรเนียนเนี่ยคุณยูเบนเนี่ยคุณยูเบน
ออกไปดูข้างนอกเลย
บอกเลยตรงนี้โคตรเนียน
ออกไปดูข้างนอกเลย
เอ้ยปืนอยู่ไหนวะ
หลบแบบนี้เฮ้ยเฮ้ย
ใจตรงไหนอยู่ที่เอริว
เฮ้ยอย่าไอ้เหี้ยอย่าเฮ้ยไอ้เหี้ยมาเข้าไปข้างในแล้วไอ้สัส
อืม
นี่ เหลี่ยมมือ
นี่เนี่ย มันเปิดข้างนอกได้ด้วยเหรอวะ
ได้ได้
ปิดแม่งเลยสัส
เฮ้ยพี่
ไอ้ตั้นมึงโปวะเนี่ยไอ้เหี้ยมึงพุ่งเข้ามาฆ่ากูเลยตั้น
อะไรวะ อะไรวะ
ต่อหน้าต่อตา
เอ้ย
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นอีคิว
ต่อหน้าต่อตา
อะไรวะ
อีคิวไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ
อะไรวะ ไปแล้วไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
อีคิว
เหี้ยแม่งพุ่งเข้ามาฆ่ากูเลย
เฮ้ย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 
พี่ไอ้
ไม่อยู่แล้ว
พี่ผมจะบอกว่า
ไงไอ้หนุ่ม
พี่ผมจะบอกพี่
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ผมจะบอกว่าไอ้เหี้ยนั่นอ่ะมันปามีดผมแต่มันปาไม่โดนเว้ยเหี้ย
ใครวะ
แม่งยีกับโปไอ้สัตว์แม่งอยู่ๆแม่งก็วิ่งเข้ามาจ้วกกู
ใครวะไอ้เหี้ยกูอยากรู้ตัวไอ้สัส
พี่พีมานี่พี่พีต้องโดนผมสักทีแล้วเลี้ยงลูกไงวะพี่
เลยว่ะ
ไอ้ตันเป็ดไอ้เหี้ย
เอ้ยมันรู้เอ้ยมันรู้ได้ไงวะแค่นี้แหละมันรู้ได้ไงวะ
ใคร
ไอ้เหี้ยอยู่ดีมันก็วิ่งมาจ้วกกูเลยว่ะ
กูไม่น่าพูดต่อหน้าต่อตาเลยเฮียไม่งั้นแม่งก็เดินไปแล้วไอ้สัตว์
ถ้าถามจริงดิมึงรู้ได้ไงวะ
Yeah boy เอ็มอยู่ใต้ตีนเรา
เฮ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
ไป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 
ไอ้ตาเล่นโปแน่ไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียริวก็โคตรเนียน
ไอ้ตาเล่นโปแน่ไอ้เหี้ย ทรงละ
เงียบๆอย่างงี้ไอ้เฮียโหลดสคริปต์อยู่
แม่งเล่นโปสองตัวเลยไอ้เหี้ย
เห็นแล้วข้างบน
โอ้
อ่า
หน้าไอ้เหี้ยแม่งตาเล่น
โอ้
ลอย
โป
เองกลับมาเข้าได้อะเอ้ยหรือว่าได้วะ
ไปไม่อยู่เลย
<laughs> ฝามีติดกระจกโชว์โง่
เหี้ยมันรู้ได้ไงไอ้เหี้ยแม่ งแทงกูในเสาไอ้สัตว์
ฝามีติดกระจกโชว์โง่ไอ้เหี้ย
ไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยมันรู้ว่าข้างบน
อู้สวย
อ้าว
ไอ้ตั้น
ถ้าเป็นปืนแล้วกูอยากรู้แย่แม่งไม่ทำควยเลยสัตว์
ไอ้ริวอะไอ้ริวอะทำไมตั้น
อยู่อะ
โอ
นั่งทำไมอะตั้นตั้นยืนตั้น
้
นี่จบแล้วจบแล้ว
ทำมาหากิน
ไอ้เชี่ยกูเห็น
ส่วนที่
สวยนม
บ็อกเซอร์ขายบ็อกเซอร์ไอ้เหี้ย
โอ้
ตายสัตว์เป็นต้มมาม่าไอ้สัตว์กูบอกเลย
นี่มาก้ากูได้เป็นมากูจะไปกับมึง
เอาไอ้เหี้ยตาย
ไอ้เหี้ยต้นเป็นไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยต้นเป็น
ไอ้เหี้ยต้นเป็นเหรอ
ไอ้เชี่ยต้นเป็นนะ
ไม่
ก็มันบอกเองอะ
โอ้ยไอ้เหี้ยต้นเป็นไอ้สัตว์
ปากตอแหลไปงั้นแหละ
แตกสีอะแตกสีได้ไหม
ต้นเป็นไอ้เหี้ย
เฮ้ยไปแล้ว
แตกสีเลยนะ
ทำไมพี่พีพูดมากจังวะ
กรอบ
แหวนล่ะสัตว์
พี่เป็นปะเนี่ย
แหวนอะ
โอ้เฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยไอ้คิวแม่งทำตัวลับๆล่อๆไอ้เหี้ย
เอาใครจะไปรู้ใครจะปามีดมาล่ะ
อย่าเสือกกับกูตั้นตั้นมึงไปไกลๆเฮียมึงไปอยู่กับพ่อมึงเลยตั้น
ความเต็มด้วย ตอนเนี้ย
ตั้นไปอยู่กับพ่อมึงเลย
พี่ แม่งมาไอตัวเกินไอสัตว์
แล้วชี้แจงใครไม่ได้ไปตอนนี้
เฮ้ยตัวไอ้เอ้ยต้นแม่งมาไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
กูไม่มีท่านั่งนี่หว่ากูไม่สามารถตรงนี้ได้
มึงอย่าตามกูมาต้น
ไม่ได้ตาม
กูรู้มึงเป็นอุ้ย เจอแม่สาวน้อยในห้องนี้กูไปแล้ว
อย่าไม่ติดกูได้ไซ
กูอยู่แล้วเหี้ยกูไม่อยู่แล้ว
อย่ายุ่งกับหนูนะ
ตันเป็นไอ้เหี้ย
ไอ้ตันไอ้เหี้ย
ตันเป็นไอ้
มึงตามมาเหี้ยไอ้ตัน
A few moments later.
อืมรู้ตัวคนที่เหลี่ยมที่สุดในโลกแหละไอ้เหี้ยนี่ไม่ใส่หมวกกันน็อกค้างอ่ะ
โป้งอะ
โอ้ยกล้าไอ้
กล้ากล้ากล้าตัดไอ้กล้า
ตัดเลย
ดอก
มัน
มันกระจอกไอ้เหี้ยเหลี่ยมเพื่อนเหลี่ยมเพื่อนก็งี้แหละไอ้ควายแม่งกระจอกไอ้เหี้ยไอ้เหลี่ยมเพื่อน
แม่คุยตัดเหลี่ยมไอ้เหี้ยคุยยัดแม่
เฮ้ยเหี้ยเหลี่ยมทั้งพี่เหลี่ยมทั้งน้องไม่ใช่เหลี่ยมเพื่อนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
จบเลยไอ้เหี้ย
เหี้ยแม่งเลวไอ้เหี้ย
เป็น murder คำหนึ่งโดนด่าตลอดชีวิต มึงไม่สมควรเป็น
ไอ้เหี้ยเอ้
เฮ้ย
ยกูจะง้างไอ้สัตว์ก็ตีเลย
ฟังคำกูนะ ไม่เห็นจริงเลย
ขอให้เป็นรอบไอ้เหี้ยไล่ข่าวไป
ใส่ของ
แหมเหี้ยสร้อยปลอม
ผมใส่ปลอม
ที่เดิมไหมที่เดิมไหมที่เดิมไหม
ไอ้สร้อยปลอมทำอะไร
เฮ้ยอยากรู้ว่าแอบไหนอ่ะพี่พีมาดิ
ไปตัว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 ตัวเข้าไปเลยเข้าไปเลย
มาเลย
เข้าไป
มึงเข้าไปก่อนมึงเข้าไปก่อน
เข้าไป
เอามันจะให้กูเข้าไปก่อนทำไม
มันจะทำให้หัวโตอ่ะ
เออเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเขาแรกไปไป
เมื่อเข้า
เออไม่เอากูไม่ชอบ
เข้าไปแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
กู
ไม่ชอบเหี้ย
ไม่ชอบ
มันทะลุป่ะเนี่ย
ไปมึงเข้าไปมึงเข้าไป
เข้าไปเข้าไป
เอาไอ้นี่ innocent เหรอ
ตามพี่ละเข้าไปดิ
เออแม่งเป็นแน่เลย
ไม่เป็นไหมอะไร
สามคนสามคนละ
ไม่เสือไม่กล้ากูไอ้เหี้ยไอ้สัส
เอาไอคิวมึงอะมึงอะเหลือมึงอะ
อันแน่
ไม่พี่คิวเป็น
ควายวัดแล้ว
มาเข้านี่มานี่มานี่เข้าไป
วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป เหลือสองคนนี่ยังไม่ตรวจ
เอาเฮ้ย
เอ้า เหี้ยเครื่องมันหลอกลวงไอ้เหี้ย
หลอกลวง
ไอ้เหี้ยเครื่องมือสองใครซื้อไว้สัส ไอ้เหี้ยเครื่องมือสองไอ้เหี้ย
เหลืองไอ้เหี้ย
ต้นกูต้นกู
A few moments later.
ฮะ
ต้นโดดขึ้นมาเลย จะบอกโอ้โห
มาใกล้ๆมาตัดมาใกล้ๆมา
โอ้โอ้โอ้ยตก
กล้าไอ้สัส
ตกเฉยเลย
ไอ้ต้นบอกกูเหนื่อยแล้วพี่
เอาเอาเอา
เอาดิไอ้ต้น
เฮ้ย
นี่ไง
กูต้องเอามึงให้ได้อะ
ตายเออ
กูต้องเอามึงให้ได้อะ
ปืนไม่โง่ไอ้เหี้ย
รัวเหี้ยไม่รู้ดิ
เป็นรัว
สวย
บอกแล้วเป็นรัว
ด่านนี้มันด่านอะไรวะให้มันชนแล้วมันจะ
กินมาม่าก่อนนี่ใช่
อุ้ยเหี้ยสรุป เฮ้ยด่านอะไรวะเอ้ยด่านนี้มันมี
มันเข้าได้เหรอวะเอ้าตั้น
ประตู
ทำไมพี่เข้าไม่ได้อะ
เฮ้ยเริ่มยิงกันละ
I want to be ninja ไปไหนฮะ
มึงอะเฮียตามมาทำไม
กูจะทำให้มึงระแวงไงไอ้เหี้ยกูจะทำให้มึงประสาทหลอนไง
ตั้นกูมาหามึงแล้วโอเคน้อง I want to be ninja
I เฮ้ยเอ้ายึดขี้
เป็นไงเป็นไงนี่ห้องกูเองกู
A few moments later.
ไอ้เหี้ยนี่ ยิงกูเลย
ไอ้ตัดไอ้ตัดพี่รู้
นู่นนู่นข้างหลังนู่น
พ่อเบื่อ
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
ศพใครอะ
เฮ้ย
ยิงซ้ำดิยิงซ้ำดิซ้ำศพ
ไม่
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
ซ้ำแม่เบื่อ
จัดการซะ
ตัวจะเป็นแม่
อย่าให้การตายของกูไร้ค่า
คิวแม่งเป็นไอ้สัส
โอ้ยจะตายคนแรกเลยชิบหาย
ตายแล้ว
มึงตายได้ไงอ่ะไอ้เหี้ยหลอดบนต้นฆ่าใช่ไหม
อ่ะเหี้ยต้นเป็นไงล่ะ
A few moments later.
เนียนเหรอยึดแม่
แม่งเอ้ยกระโดดลงมาเลย
ไอ้ต้นจำคำกูไว้
เราเพื่อนกันเราเพื่อนกัน
กูคือ
ดีเลยด้วยที่ใช่เพื่อนกันอีก
ไอออนแมน
I am Iron Man.
ทำไมไม่แม่นกันจังวะ
เอาเจอแล้วเหรอ
เดี๋ยวเรียว ไม่เดียว อย่าลืมกดไลค์ กด dislike
พ่อ
อย่าลืมกด dislike ให้เยอะๆให้ถึง1,000ไลค์ให้ถึง1,000 dislike ไปเลย
เฮ้ยกดอะพ่อเบื่อไอ้เหี้ย
เพื่อให้ช่องเรามีกำลังใจในการทำ
ไปได้บุยบุย